น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูวันนี้เมนูวุ้นสิเฮ็ดบวบผัดไข่ค่ะพี่น้องจ๋าเมนูวุ้นเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อสำหรับบวบผัดไข่ของเฮาเนาะค่ะเนาะก็สิมีบวบเหลี่ยมเด้อค่ะเด้อเป็นบวบเหลี่ยมฝานเปลือกหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีไข่ไก่ค่ะห้าฟองกระเทียมสับค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็ต้นหอมผักชีไว้แต่งหน้าค่ะสำหรับวัตถุดิบเนาะค่ะเนาะเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลซอสหอยซอสฝาเขียวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้บวบผัดไข่จ้าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะก่อนอื่นเมนูสิผัดไข่ก่อนเนาะค่ะเนาะ ตีไข่เลยค่ะ ตีไข่แล้วก็ไม่ต้องปรุงนะคะพี่น้องจ๋าตอกไข่แล้วก็ตีไข่มันแตกแล้วก็เอาไปผัดก่อนเลยเนาะค่ะเนาะใช้ไข่ไก่ห้าฟองจ้ะแต่ว่าสิเป็นลูกเล็กในจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะได้แบบนี้ไปผัดไข่ก็เลยจ้า มาค่ะตั้งน้ำมันนะคะน้ำมันร้อนๆแล้วก็จะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะผัดไข่ของเราให้สุกจ้า แม่น้องวุ้นจะคั่วไข่ให้สุกแบบนี้ก่อนนะคะถ้าเป็นเมนูบวบผัดไข่เพราะว่าถ้าเราเอาไปผัดไข่พร้อมกับบวบเลยมันจะทำให้ไข่เราเละค่ะถ้าเราผัดจังสีก่อนมันสิเฮ็ดให้ไข่เราเป็นชิ้นจ้ะเวลาเรากินมันก็สิเต็มปากเต็มคำดีเนาะพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่ ผัดไข่ไว้แบบนี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วผัดไข่ซื้อกับเป็นตาแซ่บแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะเราก็จะได้ไข่ที่ผัดไว้แบบนี้ก็ตักขึ้นพักไว้เลยจ้ะ ตักไข่พักไว้เลยจ้า นี่ ไข่ก็จะเป็นชิ้นค่ะพี่น้องเวลาเราไปผัดมันก็จะทำให้ไข่ไม่เละค่ะ นี่ นี่จ้ะ ก็สิได้ไข่ผัดไว้แบบนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพักไข่ไว้จ้ะไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้า มาค่ะผัดไข่เสร็จแล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันน้ำมันร้อนใส่กระเทียมนะคะที่เราสับไว้ลงไปผัดจ้ะ นี่คือสูตรของเมนูวุ้นนะจ้าเด้อผัดกระเทียมให้หอมจ้า กระเทียมเริ่มหอมใส่บวบเหลี่ยมที่เราหั่นไว้ลงไปเลยจ้ะ นี่ ผัดบวบเหลี่ยมให้สุกจ้า ผัดไปจนบวบเหลี่ยมสุกจังสิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปได้จ้าเด้อ นี่จ้ะ นี่ค่ะพี่น้องจ้าตอนนี้แม่นุ่นก็ได้ผัดบวบจนสุกแล้วเฮาก็สิมาทำการปรุงเลยนะจ้าเด้อ มาจ้าปรุงกันเลยค่ะ ปรุงเลยนะคะผงชูรสจ้ะ ประมาณนี้เนาะค่ะน้องบ่ใส่หลายเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมันสิหวานสิเลื่อนโพดเพราะว่าบวบมันก็มีความหวานอยู่แล้วรสดีค่ะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ นี่จ้ะ ตามด้วย ซอสฝาเขียวจ้ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ แค่นี้แหละค่ะพี่น้องจ้าปัดเครื่องปรุงให้เข้ากันจ้า ง่ายๆค่ะน้ำบวบออกมาเองเด้อพี่น้องเด้อเมนูไม่ได้ ไปใส่น้ำดิ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้ก็ซิมเบิ่งรสชาติเลยค่ะ อนุญาตซิมเลยจ้า พอชิมรสชาติอร่อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายแม่น้องวุ้นก็จะใส่ไข่นะคะไข่ที่เห่าพัดไว้ลงไปเลยจ้ะ นี่ ไข่ก็จะเป็นชิ้นค่ะพี่น้องจ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับบวบผัดไข่ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไข่หลายก็บวบพี่น้องเอ้ยบวบอยู่ลง นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะแต่งหน้าด้วยต้นหอมผักชีเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะใส่ต้นหอมอยู่จ้ะ บางบ้านก็ไม่ใส่ต้นหอมผักชีนะคะแต่ว่าแม่น้องวุ้นใส่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้าสำหรับบวบผัดไข่ของแม่น้องวุ้นไปค่ะบัดนี้ ไปเอาจานมาตักขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้า มาค่ะเตรียมจานมาแล้วไปค่ะบัดนี้เทบวบผัดไข่ของเฮาขึ้นเสิร์ฟกันเลยจ้า เทเลยนะคะพี่น้อง ร้อนๆหอมๆไข่ก็เป็นชิ้นใหญ่ๆจังสีเลยค่ะ นี่จ้าพี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟอายห้วยๆหอมๆจ้าสำหรับบวบผัดไข่ของแม่น้องวุ้นนะคะพร้อมเสิร์ฟลุงป้านะอาละค่ะอย่าลืมนะคะเด้อขันมาขันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นกับแวะเวียนเขามาให้กำลังใจกันได้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ